Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถราคาย่อมเยาไม่ควรพลาดเลย วันนี้ปุ่นพามาชมกับตัว สาม รุ่น สอง แบรนด์ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกคันน่าใช้งานกันมากๆค่ะ คลิปนี้จะมีคันไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปวิดีโอนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งราคาย่อมเยาไม่เกิน สองแสน บาท จะมีคันไหนและมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกสำหรับตัวนี้เลย ได้เป็นตัว Toyota Vios รุ่น หนึ่งจุด ห้า เจ รถปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ตัวรถนะคะสีเทาสภาพสวยสภาพดีเลยมาในงบราคาพิเศษมากๆ จากราคาหน้าป้ายปกติ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานมาที่ ไลน์ at official at sign car เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกด้วยสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อน ซึ่งคันนี้นะคะเขาได้เป็นตัวกรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก และได้เป็นตัวกระจังหน้าสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ตัวด้านข้างตัวรถก็สีเทาสภาพดีไม่มีร่องรอยของการขูดหรือว่าร่องรอยของการขีดมา ตัวคันนี้ลูกค้าเก่าใส่เป็นตัวล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ลายแต่งซิ่งค่ะก้านคู่สภาพดีไม่คดไม่ดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวปนพามาชมสับตัวด้านในตัวรถกันบ้าง สำหรับตัวด้านในตัวรถนะคะ ก็ได้เป็นตัวภายในสีดำ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีเลยสำหรับตัวคอนโซลของเขาก็จะมีเป็นตัวมาตราวัดให้อยู่ตรงด้านบนตรงกลางนี้เลยค่ะ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานทัชสกรีนฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ตามปกติ ตัวแอร์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่าย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน และตัวเกียร์ของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได สภาพสวยสภาพดี พี่ผู้หญิงขับขี่ง่ายขับขี่สนุก ตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ power มาแล้วเรียบร้อยค่ะ และสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกทั้งหมด สอง แถวตอนไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆสำหรับตัวคันนี้ค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะมีเป็นตัวสีเทาสวยเรียบเนียนเสมอ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อย คันนี้มาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่สาม ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายค่ะ คันนี้ขอย้ำราคากันอีกรอบหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น คันนี้ราคาต่ำที่สุดแล้วค่ะ รถสวยพร้อมใช้งาน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวคันที่สองกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันที่สองเลยสำหรับตัวคันนี้ได้เป็นตัว ห้า ประตูรุ่นยอดนิยมค่ะ ตัวนี้เขาได้เป็นตัว Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดห้า นะคะ รุ่นตัว E รถปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดี คันนี้ภายนอกแต่งมาให้แล้วครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กหรือว่าสเกิร์ตนั่นเองค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเราอีกเช่นเดิม เอาส่วนลดราคาพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคาถูกราคาดีแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ เดี๋ยวพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนค่ะ สำหรับตัวด้านหน้าเขาก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวกรอบขอบรังผึ้ง ไฟด้านหน้าดวงใหญ่ดวงโตสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตให้อีกเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างตัวรถก็สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีดหรือการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวล้อแม็กนี้นะคะ ลูกค้าเก่าใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้สภาพดีมากไม่คดไม่ดุ้ง ซีรีส์ยางที่ได้ใช้ก็จะเป็นตัว หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า ขอบ สิบห้า นั่นเอง มา เดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ภายในตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวภายในตัวรถนะคะ ภายในสีดำอีกเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กมาให้กันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวมาตรวัดอยู่ตรงกลางอีกเช่นเดียวกันนั่นเอง ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ทัชสกรีนได้ปกติค่ะ แบบแมนนวลนะคะ ได้จะเป็นลักษณะแบบเรียงลงมาแบบนี้ใช้งานง่าย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์ขั้นบันไดอีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวพวงมาลัยก็จะได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power นะคะ มาพร้อมกับตัว airbag ซึ่งอย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่ามีมาให้กันถึงคู่หน้า และที่ปุ่นชอบมากๆ ตัวเบาะของเขาลูกค้าเก่าใส่เป็นตัวเบาะหนังสีดำมาให้เดินด้วยด้ายสีแดงสภาพดีมากๆ พร้อมใช้งานกันสุดๆค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ ตัวด้านท้ายของเขานะคะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือร่องรอยของการชนท้ายมา ไฟท้ายสภาพดีไม่แตกไม่ร้าว คันนี้มีแต่งท่อมาบ้างค่ะ และราคานะคะขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งคันนี้ตั้งอยู่พิเศษเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่ หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้ มา เดี๋ยวบุญพาไปชมคันสุดท้ายพร้อมๆกันเลยค่ะ และสำหรับคันสุดท้ายของเราค่ะ คันนี้ได้เป็นตัว Honda City รุ่น หนึ่งจุด ห้า เอส รถปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้อีกเช่นเดียวกัน ตัวรถสีเทาดูแลรักษาง่ายสภาพดีมากๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอร่วมกิจกรรมกับพวกเราอีกเช่นเดียวกัน รับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อมาหาปุ่นเลยค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของเขานะคะ กระจังด้านหน้าก็ได้เป็นตัวสีเทาเข้มแบบนี้ รับกับตัวโลโก้ของตัว Honda กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีแตกไม่มีร้าวนั่นเอง ได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า เหมือนกันค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ ด้านข้างตัวรถได้เป็นตัวสีเทาสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตก็ยังอยู่ครบ และสำหรับตัวนี้ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กของ Honda มาค่ะ ล้อแม็กสภาพดีไม่คดไม่ดุ้งอีกเช่นเดียวกัน ซีรีส์ยางที่เขาได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวบุญพามาชมด้านในตัวรถของคันนี้ สำหรับตัวด้านในตัวรถนะคะ ได้ใช้เป็นตัวคอนโซลสีดำตัดกับตัวสีเบจ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยอีกเช่นเดียวกัน ตัวแอร์คันนี้ก็จะเป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายมากๆ และตัวเกียร์ของคันนี้ค่ะ จะเป็นจุดแตกต่าง ซึ่งเขาได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ แต่ว่าดีไซน์ลักษณะแบบตรงนั่นเอง ตัวพวงมาลัยของเขาก็ได้เป็นแบบสามก้านค่ะ พวงมาลัย power สภาพดี ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก และตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าเช่นเดียวกัน ลายกราฟิกสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดเลยค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้มาค่ะ เดี๋ยวบุญพาไปชมพร้อมๆกัน ด้านท้ายของเขานะคะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไฟท้ายไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านหลังไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหนักอีกเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจตัวรถนะคะ ที่ราคาย่อมเยาไม่เกิน สองแสน บาท ไม่ควรพลาดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ และเดี๋ยวปุ่นจะสรุปให้ฟังค่ะว่าแต่ละคันแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ซึ่งทั้งสามคันนี้นะคะ แทบจะไม่แตกต่างกันเลย จุดแรกที่แตกต่างกันเลยสำหรับตัว City ค่ะ เขาจะได้เป็นตัวล้อแม็กของโรงงาน แต่ว่าสองคันที่เหลือจะได้เป็นตัวล้อแม็กแต่งซิ่งนั่นเอง และสำหรับตัวยาริสนะคะ เขาจะได้เป็นตัวภายในเบาะเป็นเบาะหนังนั่นเอง ส่วนที่เหลือจะได้เป็นตัวเบาะผ้า แต่ว่าใช้งานง่ายทุกตัวค่ะ พี่ๆคนไหนที่ชอบคันไหนนะคะ สามารถติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้าค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุญต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย